ลูกนะ ลาซินลาซินนั่งจับกับลาซินจับตรงนี้ตรงกลาง ตรงนี้ ชิง ฉับตีดังๆนะชิง ฉับ ชิงฉับโอเคค่ะเก่งมากอ่ะน้องเลน น้องเลนขยับมาหน่อยอึ๊บนี่ น้องเลนจับฉับจับกลับมือล่างจับนี้อย่าเอานิ้วขึ้นมาข้างบน จับตรงนี้จับแบบนี้เอานิ้วชี้มา อย่าให้นิ้วขึ้น ชิงฉับ ชิงฉับ ชิงฉับโอเคไหมคะอ่ะเอาใหม่นะมองคุณครูดีๆนะลูกนะ ลาซินตีดังๆนะคะ พร้อมค่ะ ชิงฉับ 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 ชิงฉับน้องเลนชิงยกขึ้นลูก ชิง คุณครูไปฉับหรือยังคะลูก ได้ยังคะเอาใหม่นะคะเก็บก่อนเก็บวางก่อนวาง อ่ะพร้อมชิงนะคะ1 2 3ชิง ชิงมีเสียงไหมลูก ของหนูไม่มีเสียงนะชิงคือยกขึ้นเฉยๆนะคะอ่ะฉับ ชิงฉับ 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 ชิงฉับดังๆลูกชิงฉับลาซินตีแรงๆลูกชิงฉับ ชิงฉับเก่งมากลูกชิงฉับ ชิงฉับกดแรงๆลูกชิงฉับ ชิงฉับ ชิงฉับ ชิงฉับเก่งมากเก่งมากค่ะลูกไหนลองเปลี่ยนกับเสียงดังให้น้องคู่หนึ่งสิลูก เอาคู่ของ มันที่มันไม่หนักมากลูก คู่ของใครอ่ะของพี่เอิงเอยอ่ะพี่เอิงเอยเปลี่ยนให้น้องลาซินหน่อยลูก ทุจ้าก่อนลูกลาซินลาซินทุจ้าของพี่ก่อนลูกอ่ะแล้วเปลี่ยนให้อันนั้นให้คู่นั้นพี่ไปแล้วลาซินรับคู่สีแดงมาลูก อ่ะแล้วจับใหม่จับแบบไหนลูกคุณครูให้จับแบบไหนลาซิน ลาซินจับแบบไหนคะลูกจับตรงกลางนะขยับขึ้นมาอีกนิดนึง ขยับมือขึ้นมาอีกนิดนึงลูก โอเคค่ะพร้อมค่ะน้องเลนพร้อมไหมลูกอ่ะจับกลับค่ะ จับกลับนะ อ่ะมองคุณครูมองที่คุณครูนะเริ่มค่ะชิงฉับ ชิงฉับ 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 ชิงฉับโอเคเก่งมากปรบมือให้น้องหน่อยลูก ดูเอาเองนะคะ คุณแม่